สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไปเริ่มกันแต่ละราศีกันเลยนะคะ การพยากรณ์แบบแนวพูดคุยสบายๆ คุณสามารถจะทำกิจกรรมอะไรของคุณทำไปได้เลยค่ะ ส่วนการพยากรณ์ก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ฟังได้ใจฟูนะคะ กับความรักคนโสดการทำนายกับชาวราศีมังกรนะคะ
เข้าสู่
ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครปรารถนาในรักเก่าบ้างคะ มีสามราศีเดี๋ยวบอกกันนะคะ ใครบอกว่ารักเก่าไม่เอาแล้วโบกมือบายบายเนาะ อ่ะ ผู้ทำนายก็จะมีหกราศีที่มีเกณฑ์รักใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกณฑ์รักเก่าจะเป็นอย่างไรเนาะยินดีต้อนรับสู่การทำนายทายทักกับผู้ทำนายค่ะ วาสนา Amazing Tarot กับเรื่องราวพลังงานความรักในเกณฑ์รักเก่าก่อน ใครที่มีหัวจิตหัวใจนะคะ ไม่ว่ากันเลย ยังวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ยังรอคนรักเก่าอยากให้เขาเนี่ยกลับมานะคะ พลังงานนะคะของคุณในเดือนนี้ต้องยอมรับนะคะ ชาวราศีมังกรตกตำแหน่งแรงดึงดูด คุณจะมีออร่า คุณจะมีพลังงาน คุณจะมีความสวย คุณจะมีความหล่อในเดือนนี้นะคะ และทุกคนที่พบเห็นคุณมักจะรู้สึกพิเศษกับคุณทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นใครอยากรอรักเก่าก็รอไป ถ้ารักใหม่เข้ามาก็พิจารณาด้วยนะคะว่าแหมรักใหม่เขาดีหรือเปล่าให้โอกาสเขาด้วย พลังงานของคุณในช่วงของเดือนนี้ตกในตำแหน่งของราชินีเหรียญ ราชินีแห่งความร่ำรวยนะ นั่นหมายความว่าจะรักทั้งทีก็มักจะมีเหตุผลมีองค์ประกอบ และก็มีคุณสมบัติที่คุณจะสนใจเป็นพิเศษ สงสัยน่าจะเข้าเกณฑ์รักใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาว่ากันที่เกณฑ์รักเก่ากันก่อน คนที่รอรักเก่าอยู่ ผู้ทำนายจะบอกแค่พลังงานสามราศีที่เด่นในคลิปนี้ที่เป็นความรักคนโสด คุณจะเลิกกันด้วยความรู้สึกอะไร เดี๋ยวเราไม่ว่ากัน แต่สามราศีนี้มีเกณฑ์เป็นความรักที่จะเข้ามาในดวงของคุณคือราศีมังกร ราศีพฤษภ และก็ราศีกัน สามพลังงานราศีนี้ใช่คนรักเก่าของคุณหรือเปล่าคะ เขาทักทายมาแล้วหรือยัง หรือยังเงียบอยู่ แต่สามราศีนี้มีเกณฑ์เป็นคนรักเก่าตกตำแหน่งการกลับมาค่ะ ถามว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเป็นเพราะอะไร เพราะขอใช้คำนี้เลยนะคะ เขาสำนึกและ รู้และรู้แจ้งเห็นจริงว่าผลสุดท้ายการที่เขาเลิกกับคุณไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม จะด้วยเพราะผลประโยชน์ จะด้วยเพราะรักซ้อนหรือรักสามเศร้า สุดท้ายแล้วคนที่ดีที่สุดเขาเหมือนได้คำตอบว่าเป็นคุณค่ะ ณวันที่เขาหลงละเมอเพ้อพกหลงไหล หรือหลงไปกับความรักกิเลสตัณหาราคะ เขามองเราเป็นจุดตำหนิมองเราเป็นความรักที่ล้มเหลว แต่ณวันหนึ่งที่เขากับเราเลิกกัน แล้วเขาก็ไปเจอคนใหม่ การเรียนรู้ของเขาจึงพบว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงคือคุณ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่รับเขาได้ทุกเรื่อง และมันก็สอดคล้องกับดวงของคุณในช่วงของเดือนนี้นะ แรงดึงดูดดึงดูดทั้งรักเก่ากลับมาแน่นอน ดังนั้นเขาจะมีเกณฑ์กลับมา แต่รู้ทั้งรู้นะว่าเขาทำคุณเจ็บเอาไว้ แล้วก็รู้ทั้งรู้อีกว่าคุณอาจจะอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจที่ไม่ให้โอกาสเขาก็ตาม เขาก็ยังจะอยากกลับมาอยู่ดีนะ เหตุผลสำคัญนะคะ ใครก็ตามในวันนั้นน่ะของคุณกับเขา ถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์เลิกกันเพราะรักซ้อนเลิกกันเพราะเขาปันใจหรือเขามีใคร แล้วถ้าเขากลับมา เรื่องนี้ยังคงเป็นปัญหาในใจของคุณที่ยังลบไม่ได้ หรือถ้าใครตกเกณฑ์ว่าคุณรอรักเก่าแล้วรักเก่าของคุณเนี่ย เขาไปมีคนใหม่เพราะผลประโยชน์ ที่อาจจะเกื้อกูลและสนับสนุนเขาให้ไปได้ดีกว่าที่อยู่กับคุณ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณยังลืมไม่ลงเหมือนกัน และทำยังไงดี ถ้าคุณจะให้ใจ ถ้าคุณจะรอเขา นั่นหมายความว่า คุณจะต้อง อืม ลืมเรื่องนี้ให้ได้ คุณจะต้องให้อภัยเรื่องนี้ให้ได้ และจะต้องปล่อยวางโดยไม่เก็บมาคิดว่าเขาจะทำอีก ถ้าคุณสามารถลบเลือนเรื่องราวเหล่านี้ได้ ก็ดีใจด้วยค่ะ คุณก็จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งกับรักเก่า บอกก่อนนะคะ ถ้าเลิกกันด้วยเรื่องอะไร มันก็ยังพอ พอที่จะลืมเลือนได้ แต่ถ้าเลิกกันด้วยสองเรื่องนี้ คุณต้องชำระล้างหัวใจของคุณก่อน ก่อนที่จะให้โอกาส การปันใจกับผลประโยชน์ นั่นหมายความว่าถ้าทะเลาะกันแล้วให้โอกาสกันกลับมากันแล้วต้องไม่รื้อฟื้นเรื่องนี้เด็ดขาดนะคะอ่ะเขาคุณทำได้ก็ดีใจกับความรักเก่าด้วยนะคะแต่บอกได้เลยว่าก็ลืมยากอยู่เนาะอ่ะพอฟังขนาดนี้นะชาวราศีมังกรที่กำลังนั่งฟังอยู่โอ้ยไม่เอาแล้วรักเก่าฉันไปดีกว่ารักใหม่ต้องหกราศีแน่เดี๋ยวผู้ทำนายกำลังจะบอกรอลุ้นรักเก่าดีกว่าเออรอลุ้นรักใหม่ดีกว่าอ้าวไปไปเหาะเหินเดินอากาศไปรักใหม่ค่ะบอกแล้วแกนกลางดวงของคุณนะคะดวงของคุณมีออร่ามีแสงนะใครเจอใครใครก็เมตตาเจอใครก็แอบปลื้มแอบรักแอบหลงนะรักเก่าก็กลับมานะแต่ว่าคุณก็มีความชัดเจนอยู่นะเออคุณมีความชัดเจนว่าถ้าจะรักใครต้องแหมตรงคุณสมบัติแล้วก็ต้องเป๊ะๆและเอาเชื่อไหมว่าราศีมังกรเนี่ย พลังงานของคุณโดดเด่นกับรักใหม่มากกว่า คุณมองว่ารักเก่าอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ และคุณก็ไม่สามารถลืมได้แต่ไม่เป็นไรบอกเอาไว้เพราะบางคนยังยังอยากที่จะมีรักเก่ากลับมาก็นั่นแหละค่ะตรงกับสามราศีนี้แต่ถ้าจะให้ความสำคัญกับพลังงานของชาวราศีมังกรต้องยอมรับว่าราศีมังกรค่อนข้าง เขาเรียกว่าถ้าเดือนนี้คนโสดใจไปรักใหม่มากกว่าอ่ะไปต่อค่ะรักใหม่นะแล้วแต่พวกคุณเลยตัดสินใจเอาความรักเป็นของเราผลลัพธ์ของความรักก็เป็นของคุณเหมือนกัน ไปต่อที่รักใหม่ค่ะความรักใหม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นหกราศีดังต่อไปนี้ซึ่งเขาคนนั้นเธอคนนั้นอาจกำลังคุยกับคุณอยู่หรืออาจจะมีเกณฑ์เข้ามาในอนาคตหกราศีเด่นๆค่ะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์พลังงานของคนราศีมังกร ราศีพฤษภราศีกันนะคะแล้วก็มีพลังงานของคนที่อยู่ในตำแหน่งเดี๋ยวนะขอเช็คอ๋อราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎสังเกตดีๆสังเกตดีๆนะหนุ่มสาวชาวมังกรและคนโสดทั้งหลายนะสังเกตนะว่ามีสามราศีตรงกับรักเก่าเกิดขึ้น อ่ะฟังใหม่นะรักเก่าของคุณมีมังกรพฤษภกันรักใหม่ของคุณในหกราศีก็มีมังกรพฤษภกันแต่เพิ่มมีนนะคะมีนพิจิกกรกฎเข้ามาด้วยดังนั้นนะคะไม่แปลกที่รักเก่าจะกลับมา ในเวลาที่รักใหม่ก็เข้ามา ไปดูกันกับเรื่องราวรักใหม่ของคุณรักใหม่ครั้งนี้เป็นความรักที่ดีค่ะบางดวงชะตาไม่ได้เหมารวมนะคะบางดวงชะตามีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่รักแท้และมีโอกาสสร้างครอบครัวและคำว่าครอบครัวก็หมายถึงการมีลูกด้วยการมีธุรกิจการค้าการแต่งงานมีความชัดเจน และความรักใหม่ครั้งนี้อาจจะเข้ามาสองแนวทางนะคะ แนวทางที่หนึ่งเป็นความรักใหม่ที่มาจากการแนะนำบอกต่อจากคนที่มี เขาเรียกว่าอายุมากกว่าหรืออาวุโสกว่า อาจจะเป็นรุ่นพี่คุณ พี่สาวคุณ พ่อแม่คุณ พี่ป้าน้าอา คือมาจากการแนะนำจากคนที่มีอายุมากกว่าคุณ และคัดกรองคนที่น่ารักดีๆดีๆในสายตาของท่านเหล่านั้นมาให้คุณค่ะ นี่คือเส้นทางความรักของคุณเส้นทางที่หนึ่ง เส้นทางที่สองมาจากการเดินทางค่ะ การเดินทาง การเดินทางไปในที่ใหม่ๆ การเดินทางไปใช้ชีวิต การแบ็คแพ็คไปเที่ยวคนเดียว การเดินทางไปต่างประเทศคนเดียว การเดินทางไปต่างจังหวัดคนเดียว การเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยงาน การเดินทางไปต่างประเทศด้วยงาน นั่นหมายความว่าดวงของคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์จากการได้เดินทาง จะด้วยงาน จะด้วยการไปเที่ยว จะด้วยการไปไหนก็ตามนะคะ พาตัวเองออกจากกรอบวงล้อมของชีวิตที่มันแบบว่าเช้าทำงานเย็นกลับบ้าน ช่วงเวลาว่างคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง จะด้วยงานผลักผลักไสคุณไปด้วย ความรู้สึกอยากไปเที่ยวแบบปลดปลดล็อกคุณไป คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักจากดวงชะตาของคุณเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความรักของคุณจะเจอคนที่เขาสิ้นสุดทางรักเหมือนกัน ก็คือ อาจจะมีปัญหาความรัก ความรักไปต่อไม่ได้ แล้วก็อาจจะมาพักใจหรือมาทำงานมาโคจรมาเจอคุณ จะด้วยการพูดคุยใดๆก็ตามนะคะ รู้เขารู้เราต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน กลายเป็นเหมือนเออเข้าใจในความเป็นคนที่ผิดหวังในรักมาทั้งคู่ ดังนั้นสังเกตให้ดี ต่อให้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ชักนำความรักให้กับคุณ เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมาเป็นแบบใดก็เลยแนะนำมาให้นะ หรือคุณไปพบเจอความรักพูดคุยกัน คุณปลอบเขา เขาให้กำลังใจคุณ ก็กลายเป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณจะมีความรักโดยไม่รู้ตัวค่ะนะคะ และมันก็เป็นเหมือนเหมือนสวรรค์แกล้งเนาะ พอเราจะมีรักใหม่รักเก่าก็ มา มันก็กลายเป็นทางเลือกของความรักนะคะ จะเลือกรักเก่าหรือว่าจะเลือกรักใหม่ มันก็วุ่นวายก่อความสัมพันธ์ ก่อให้เกิดการตัดสินใจของคุณในใจเหมือนกัน แต่สายเลือดของคุณนะคะ เขาเรียกว่าสายเลือดแห่งรัก สายเลือดแห่งนักสู้ พลังงานของชาวราศีมังกรมาเทไปที่รักใหม่มากกว่า อยากเรียนรู้รักใหม่ อยากพบเจอรักใหม่มากกว่า รักใหม่มีความชัดเจนค่ะ ตรงคุณสมบัตินะ ภาพรวมค่อนข้างชัดเจน เพราะผ่านการคัดกรองทั้งผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวของคุณเอง อย่าปิดกั้นตัวเองกับความรักว่าจะต้องเป็นคนไทยนะ เป็นคนเอเชียเท่านั้น คุณมีเกณฑ์พบเจอความรัก คุณไปเที่ยวทางไกลต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์พบเจอชาวต่างชาติ คนไทยในต่างแดน คนไทยที่เป็นลูกครึ่ง คุณมีเกณฑ์พบเจอ อย่าปิดกั้นให้โชคชะตานำพาความรักของคุณไป ถามว่าความรักครั้งนี้ดีไหม ดีตรงหนึ่งจุดที่มองหมองเห็นนะนะคะ ในตำแหน่งคือมีความพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง เขาก็มีความพร้อมของเขามา คุณก็มีความพร้อม เรายังไม่มองว่าใครจะมาอุปถัมภ์ใคร เราจะมองว่าเราต่างคนต่างมีมา และจะไม่เอาเปรียบกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ แต่คนที่จะมีรักใหม่สิ่งหนึ่งที่พึงระวังนะคะ เวลาที่มีรักใหม่ก้าวเข้ามาคุณเช็คให้ดี เพราะ เพราะอย่าลืมว่าคุณมีความพัวพันกับรักเก่า เขาก็เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเขาโสดเช็คให้ดี โสดจริงนะ คนรักเก่าถ้าเขามาขอคบกับคุณ คุณไม่กลับไปแล้วใช่ไหม คุณหมดพันธสัญญาหมดหัวใจหมดเยื่อใยกับรักเก่าแล้วใช่ไหม คุณโสดแล้วใช่ไหม คุณไม่ใช่เพิ่งคนเพิ่งเลิกใช่ไหม อ่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องชัดเจน และคุณก็ชัดเจนตัวคุณว่าคุณไม่ไปรักเก่าและคุณจะพบเจอรักใหม่ มันก็จะกลายเป็นเส้นทางเดียวกันก็คือเราให้โอกาสรักใหม่ทั้งคู่ สิ่งหนึ่งที่คุณเช็คคือไม่กลับไปหารักเก่าแล้วใช่ไหม คุณเช็คเขาแล้วก็คุณเช็คใจตัวเองด้วย นี่คือเส้นทางความรักที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะ ถ้าถามว่าดวงชะตาเทน้ำหนักไปที่สิ่งใดรักใดก็จะเป็นรักใหม่ค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าพอเราบอกแบบนี้นะคะ เป็นการที่ทำให้คุณต้องคล้อยตามไหมเปล่าเลยนะคะ ความรักเป็นของคุณ ความสุขก็เป็นของคุณ เช่นเดียวกัน จะบอกให้เป็นแนวทางว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันในช่วงเวลานี้ บางคนผูกพันในรักเก่า ไม่สามารถออกจากวังวนของความสัมพันธ์เก่าๆ เพราะเขาก็มีความผูกพันกันมา ก็เอาเป็นว่าถ้าเลือกรักเก่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างที่บอกไปก็ต้องลืมเรื่องตำหนิให้ได้ ถ้าคุณจะมีรักใหม่คุณต้องเช็คว่าเขาจะไม่มีวันกลับไปหารักเก่า เพราะคุณจะเจอคนที่ผ่านเรื่องราวของความรักมาเหมือนที่คุณผ่านมา อ่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้ทำนายอยากจะเตือนนะคะ ความรักคนโสดในช่วงของเดือนตุลาคมของชาวราศีมังกรก็จบด้วยประการฉะนี้นะเจ้าคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้แนวทางให้ความรู้สึกหรือฟังไว้เพื่อสบายสบายใจไม่สามารถตรงได้ทุกคน เพราะเราใช้ฐานฐานราศีเราไม่ได้นำวันเดือนปีของใครมาตั้งนะคะ ดังนั้นฟังแบบใจสบายๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ความรักยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่เข้ามาเลยนะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ คุณจะไปขอพรความรักก็แล้วแต่คุณ แต่โชคชะตาของคุณนะคะ บอกได้เลย ยังไงยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาคุย เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดมหาศาล บริหารเสน่ห์ดีๆนะคะ เอ่อ แต่งตัวสวยๆงามๆออกมาข้างนอก ไม่ใช่ว่าลากชุดนอนออกมานะ แต่งตัวสวยๆงามๆนะ หรือว่าคือเอาเป็นว่ารักตัวเองเสริมตัวเองให้ทั้งสวยและหล่อเวลาที่เราออกมาข้างนอก เวลาที่เราเจอใครเราจะได้ไม่ต้องร้องอุทานว่ารู้แบบนี้แต่งตัวมาก็ดี แสดงว่ามันสายไปแล้ว มันพลาดไปแล้วนะคะ ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเวลาออกจากบ้านก็แต่งเนื้อแต่งตัวฉีดน้ำหอมค่ะ ฉีดน้ำหอม พื้นผิวหน้าให้ดู เขาเรียกว่าดูสวยงามสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลาใครเห็นใครรักใครเห็นใครชมให้สมกับแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรกลุ่มธาตุดินด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ากับเรื่องราวดวงการงานการเงินดวงความรักหรือถ้าใครสนใจแรนดอมไปดูเลยค่ะเรื่องราวเหตุผลใดราศีใดจะกลับมาคุณไปดูให้ตรงหัวข้อที่คุณอยากรู้และดูให้ตรงราศีของคุณแล้วคุณจะได้ไปเจอว่าในคลิปนั้นพูดถึงราศีแฟนของคุณหรือไม่นะคะวันนี้บอกลากันแค่นี้มีความสุขมากๆใครแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านพบเจอความรักและอยู่ในเกณฑ์การตัดสินใจที่ถูกต้องเสมอและมีความสุขเสมอค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะคะผู้ทำนายจะให้ฤกษ์ยามล่วงหน้าแล้วก็จะได้ชมคลิปก่อนใครวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ